สวัสดีครับ Hroyrang Studio ผมลุงสักครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง กำนันนกหน่องท่าผา แล้วก็สารวัตรสิว สารวัตรสิวเป็นตำรวจน้ำดี ซึ่งได้รับการโยกย้ายมาปราบปรามส่วยสติกเกอร์ โดยเฉพาะเพราะว่ามีการไลน์พูดคุยสอบถามจากรถบรรทุกต่างๆ เริ่มเรื่องตรงเนี้ยมันเริ่มมาจากที่ตำรวจสอบสวนกลางได้ออกมาพูดบอกว่าไม่มีส่วยสติกเกอร์อีกต่อไปแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันหายไปง่ายๆอย่างนั้น คุณวิโรจน์ก็เลยออกมาบอกว่า มันหายไปจริงหรือครับท่าน ตรวจสอบดูดีหรือยังนายตำรวจที่ถูกโยกย้ายไปตั้งแต่ที่ท่านผู้การทางหลวงคนใหม่น่ะผู้การจรูนเนี่ยเข้ามาเนี่ยโยกย้ายไป40คนนั่นน่ะมีการสอบสวนคดีต่อไปว่า มีใครเกี่ยวข้องอะไรมากน้อยกว่าตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าแค่โยกย้ายพวกนั้นไป แล้วทุกอย่างก็เงียบ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆไม่มีการชี้แจงต่อเลยว่ามีอะไรสอบสวนอะไรไปยังไงเรื่องนั้นก็ผ่านไปหลังจากที่ตำรวจสอบสวนกลางออกมาพูดเนี่ยเรื่องไม่มีส่วยสติกเกอร์ อีกไม่กี่วันก็มีการเชิญสารวัตรสิวไปร่วมทานอาหารกับกำนันนกแล้วเป็นยังไง ก็เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตระดับประเทศขึ้นมาสารวัตรสิว ถูกปิดชีพแล้วก็ รองผู้บังคับการจราจรอีกคนนึงก็ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสไปที่โรงพยาบาล แล้วความวุ่นวายอลหม่านของตำรวจไทยก็เกิดขึ้น อันดับแรกเป็นแค่กำนันอายุ 35 ปี มีบารมีขนาดไหนเรียกตำรวจกี่ผู้กองกี่ผู้กำกับโหยสถานีตำรวจแถวๆนั้นเนี่ยมาหมดทั้งนครปฐมรวมทั้งจากพญาไทมาด้วยพอสอบถามไปสอบถามมาผู้กำกับพญาไทบอกว่าอ๋อผมเคยเป็นทางหลวงเก่า ก็เลยมาร่วมงานกับเขาแสดงว่า คนที่เป็นตำรวจทางหลวงทั้งเก่าทั้งใหม่มีความผูกพันกับกำนันนกทั้งหมด ทำไมเป็นแค่กำนันจึงไม่ผูกโยงกับทางหลวงเพราะกำนันทำธุรกิจก่อสร้างแล้วธุรกิจก่อสร้างของกำนันต้องมีรถ10 ล้อคอยวิ่งพวกหินดินทรายอะไรเยอะแยะเห็นบอกว่า100 กว่าคัน ก็เลยทำให้รู้จักกับทางหลวงรู้จักทำไมเพราะว่าทางหลวงไม่ใช่สถานที่ขายปูนขายดินขายหินแต่ที่รู้จักเพราะว่าจะต้องวิ่งผ่านแล้ววิ่งผ่านแบบธรรมดาทำไมต้องรู้จักเพราะว่ามันมีแบกน้ำหนักเกินก็เลยต้องรู้จักพอรู้จักกันแล้วก็เกิดตกลงต่อรองกันเกิดขึ้นถ้าคุณไม่ตกลงไม่ต่อรอง แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ยังไงแล้วรู้จักกันสนิทสนมอย่างนี้ได้ยังไง แล้วนี่บอกว่าไม่เกี่ยวผู้การจรูนแห่งทางหลวงก็บอกว่าไม่เกี่ยวเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับส่วยสติกเกอร์ เกี่ยวกับการต่อรอง ในงานเลี้ยงเท่านั้นเพราะว่าเขามีสร้างเรื่อง story เอาไว้แล้วว่าในงานนั้นสารวัตรสิว ได้ไปกินเลี้ยงกับกำนันร่วมกับไอ้สารวัตรสารพัดผู้กำกับในแถบราชบุรีเมืองกาญจนบุรีนครปฐมมาหมด20กว่าคน แล้วทำยังไงเขาก็สร้าง story บอกว่ากำนันนกเนี่ยบอกแล้วว่าให้ย้ายหลานเขาหน่อยชื่ออาร์ตย้ายหน่อยย้ายจากตรงหน่วยนี้มาหน่วยนี้หน่อยแล้วสารวัตรสิวบอกว่าย้ายไม่ได้ก็เลยเกิดการเป่าสารวัตรสิวเลย ซึ่ง ตรงนี้พอขยายผลออกไปจริงๆแล้วมันก็กลับไม่ใช่ ไอ้อาร์ตที่บอกว่าเป็นหลานกำนันไอ้อาร์ตก็บอกว่าผมไม่ได้เป็นหลานกำนันแล้วส่วนเรื่องการย้ายหน่วยงานเนี่ยก็คุยกับสารวัตรสิวเรียบร้อยแล้ว เข้าใจกันดีซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเท่ากับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับอาร์ตไม่เกี่ยวกับการโยกย้ายตำแหน่งอะไรทั้งนั้นมันเป็น story ที่สร้างขึ้นมา แล้วเรื่องจริงคืออะไร โอ้โห ส่วยสติกเกอร์ก็คือหนึ่งในนั้นมันไม่ใช่ว่าทั้งหมดคุยเรื่องส่วยสติกเกอร์อย่างเดียวเพราะว่าโครงการประมูลต่างๆของกำนันโอ้โหแม่งอีลุงตุงนางไปหมดแต่ที่เกี่ยวกับตำรวจทางหลวงแล้วเกี่ยวกับสารวัตรสิว มันคือเรื่องราวที่เกี่ยวกับทางหลวงเพราะฉะนั้นตรงนี้จะบอกว่าไม่เกี่ยวกับส่วยสติกเกอร์เลยเนี่ยผู้การจรูญออกมาปฏิเสธเร็วเกินไป ส่วนบิ้กโจ้กก็บอกว่าไม่เกี่ยวเหมือนกันซึ่ง เราไม่ใช่ตำรวจไม่ได้มีสำนวนการสอบสวนแต่มองด้วยสายตาของคนธรรมดา หัวใจเป็นธรรมว่าตำรวจทางหลวงมาเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับส่วยสติกเกอร์แน่นอนส่วยสติกเกอร์ที่เป็นเรื่องมันคือสติกเกอร์รูปกระต่ายซึ่งคนใหญ่คนโตเป็นเมียของรองอะไรสักอย่างหนึ่งในจังหวัดนครปฐมอ่ะแล้วใหญ่ด้วย เขาอ่ะเป็นคนทำเรื่องนี้มามีข้อมูลจากสหพันธ์รถ10 ล้อซึ่งให้กับผู้การจรูญไปตั้งนานแล้วแต่มันกลับไม่มีการขยายผลเรื่องนี้ไงมันเงียบไปจนที่บอกแล้วว่าผู้การกองปราบได้มาบอกเรื่องนี้ ว่ามันมีส่วยสติกเกอร์หมดไปแล้วพอบอกว่าหมดไปแล้วปุ๊บไอ้เจ้าของส่วยสติกเกอร์เนี่ยแม่งก็เหมือนกับว่าได้รับสัญญาณเนี่ยเขาบอกว่าหมดไปแล้วเนี่ยแสดงว่ากูทำได้ เข้าใจความหมายกันนะครับพี่น้องประชาชนเขาเรียกว่าการเคาะกะลาของตำรวจคือหมายถึงว่าตรงเนี้ย อาจจะเคลียร์เสร็จแล้ว หรือว่าเป็นความบังเอิญ แต่ประชาชนรู้เลยว่ามันเป็นการเคลียร์เสร็จแล้วก็เลยบอกว่าไม่มีพอบอกว่าไม่มีเนี่ยก็เหมือนกับไฟเขียวเอาพวกมึงทำกันได้ไอ้คนเจ้าของสติกเกอร์กระต่ายที่เป็นเมียของรองผู้การใหญ่ๆสักอย่างอะไรในจังหวัดนครปฐมก็เลยไปบอกพวกรถ10 ล้อบอกว่าไอ้มึงมาจ่ายค่าสติกเกอร์ได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้กูจะเริ่มจำหน่ายสติกเกอร์กระต่ายแล้วไอ้รถ10 ล้อพวกนั้นก็เลยตายหาแล้วก็เลยส่งไลน์ไปหาสารวัตรสิวไลน์นี้มีอยู่ในโทรศัพท์ของสารวัตรสิวมีการเปิดเผยเรียบร้อยแต่มันกลับไม่เป็นเรื่องที่ตำรวจต่างๆทั้งบิ้กโจ้กทั้งผู้การจรูญผู้การทางหลวงจะให้ความสำคัญก็เหมือนกับว่าไม่เกี่ยวไลน์ตรงนี้สารวัตรสิวก็เลยมีการตอบครับเดี๋ยวผมจะดูแลเรียบร้อยจัดการเรื่องนี้ให้พอหลังจากไลน์ตรงนี้ หลังอันดับแรกเลยผู้การตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าส่วยสติกเกอร์ไม่มีแล้วก็มี ไอ้ เมียเจ้าของเมียรองผู้การเจ้าของสติกเกอร์กระต่ายเอามาขายให้กับ10 ล้อ10 ล้อก็เลยไปถาม ไอ้สารวัตรสิวสารวัตรสิวก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลให้แล้วก็เกิดการเลี้ยงที่บ้านกำนันแล้วก็เกิดการเป่าสารวัตรสิวไปเรียบร้อยซึ่งเรื่องนี้จะบอกว่าไม่เกี่ยว แล้วไม่เกี่ยวกับทางหลวงแล้วมันจะคืออะไรในเมื่อคุณทำเกี่ยวกับรถ10 ล้ออยู่มีส่วยสติกเกอร์อยู่แล้วทางหลวงไปร่วมงานของคุณมากมายแสดงว่ามันเกี่ยวข้องกันแต่ไม่ใช่กำนันนกไม่ใช่เจ้าของสติกเกอร์กระต่าย แต่ว่าเรียกว่าคุณเป็นคนกว้างขวางใหญ่โตซึ่งมันจะต้องมีคนที่เหนือกว่ากำนันนกเนี่ยคอยสั่งการคอยอยู่เบื้องหลังแต่การเอกกำนันนกเนี่ยอายุ35 ปีอ่ะมันจะมีบารมีอะไรมากขนาดนั้น คราวนี้ก็เลย เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาพอเกิดเรื่องนี้มาเรื่องแดงออกมาทั้งประเทศเนี่ย เพื่อจะให้จบเรื่องนี้เร็วที่สุด ก็มีการทำลายหลักฐาน การทำลายหลักฐานก็คือที่บอกแล้วไงไอ้ทีแรกบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกันแต่พอทำลายหลักฐานเสร็จปุ๊บก็เอา ฮาร์ดดิสก์ไปทิ้งน้ำ สอบสวนไปสอบสวนมาฮาร์ดดิสก์ก็กู้ขึ้นมาได้ แล้วก็เอาปืนไปฝังแต่ที่สำคัญน่ะสาระมันอยู่ที่ว่าไอ้ผู้กำกับพญาไทไปเกี่ยวข้องอะไรด้วยผู้กำกับพญาไททำไมต้องโกหกที่บอกว่าวันแรกอ่ะพาสารวัตรสิวเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลนั่งไปกับรถคันเดียวกันแต่พอภาพกล้องวงจรปิดออกมาแล้วเนี่ย ผู้กำกับพญาไทไม่ได้ตามไปในทีแรกตามไปทีหลังนู่นเลยทำไมต้องโกหกในเมื่อคุณก็ไปธรรมดาคุณก็บอกว่าผมติดตามไปทีหลังลูกน้องผมพาไปก่อนทำไมต้องโกหกแสดงว่ามันมีอะไรซับซ้อนอยู่ในนั้นอ้าวผู้กำกับพญาไทก็โกหกตำรวจทั้งหมดก็โกหก แล้วทุกอย่างเนี่ยกลับไปฟันธงว่าแค่เรื่องของตำแหน่งอย่างเดียว สุดท้ายแล้วการฮั้วประมูลต่างๆก็เกิดขึ้นมาเอกสารของการประมูลต่างๆเนี่ยมีเป็นพันโครงการ แล้วแต่ละบริษัทของกำนันนกเนี่ยแม่งประมูลราคาต่ำกว่าราคากลางเนี่ย 1,000 บาท 1,000 บาท 1,000 บาท ทุกโครงการเลย อันนี้ประชาชนจะยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นแค่การขอตำแหน่งธรรมดาแล้วก็ จบไปแบบนี้ครับ กำนันนกมันก็ยังกลัวตายเลยตอนนี้บอกว่าไม่ให้ประกันไม่ต้องมาทำเรื่องขอประกันเพราะว่าประกันออกไปเนี่ยกูไม่รอดแน่นอน ซึ่งเรื่องนี้ที่รัฐบาล นายกเศรษฐาบอกว่าการซื้อตำแหน่ง จะไม่มี การคอร์รัปชันจะไม่มี ซึ่งท่านยังไม่ได้บริหาร ท่านรับปากไว้แต่ทำไมประชาชนถึงไม่เชื่อถือเพราะว่าที่ท่านพูดมาแต่ละครั้งเนี่ยท่านเปลี่ยนไปได้ทุกสถานการณ์ เอาละที่ผ่านมาจะไม่ขอพูดถึงเอาเฉพาะเคสนี้ การที่ซื้อตำแหน่งของตำรวจเนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นประเพณีปฏิบัติเป็นสายเลือด เขาเรียกว่าทายาทอสูรกันมาตั้งแต่กี่ นานมาหลายสิบปีแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกตำแหน่งมันสามารถจะไปกอบโกยเงินได้มีโรงพักเกรด A คำว่าเกรด A เนี่ยมันก็ยังมีอยู่ซื้อตำแหน่งก็ยังมีอยู่ เราจะคอยดูกันต่อไปว่าคุณเศรษฐาพูดได้แล้วทำได้หรือเปล่าแล้วส่วนเรื่องกำนันนก กับโครงการประมูลต่างๆ ถ้าบิ้กโจ้กบอกมีข่าวมาบอกว่าจะยึดทรัพย์กำนันนกแล้วก็ตรวจสอบโครงการประมูลทั้งหมดโหอันนี้โคตรสุดยอดแล้วอยากจะให้ขยายผลไปตรวจสอบการประมูลทั้งหมดทั่วประเทศแบบ real time กันเลยการประมูลทุกครั้งเนี่ยบริษัทไหนมาประมูลบริษัทนี้แม่งหลายครั้งแล้วนะที่บริษัทที่แม่งประมูลได้โครงการใหญ่ๆโตๆอ่ะบริษัทแม่งในทะเบียน การค้าไปดูบริษัทมันหาเป็นตึกร้างๆเก่าๆป้ายก็ลำล่อลำล่อไปรับเหมาโครงการเป็นพันล้านได้ยังไงแบบนี้แหละประเทศไทยมันถึงไม่พัฒนาไม่เจริญเพราะว่ามีกรณีอย่างกำนันนกเนี่ยเรียกว่ามีร้อยกำนันนกกันทั่วประเทศนี้ ถือตรงนี้เป็นโอกาสให้ทั้งรัฐบาลทั้งประชาชนทุกๆภาคส่วนช่วยกันมาตรวจสอบ เมื่อทุกส่วนไม่ใช่ทุกส่วยถ้าทุกส่วนร่วมกันตรวจสอบประเทศนี้จะเริ่มพัฒนาการ เจริญก้าวหน้า แล้วก็ก้าวไกลอ้าวไม่เกี่ยวกับพรรคก้าวไกลนะครับพรรคก้าวไกลน่ะเขาคอยตรวจสอบในระดับหนึ่งแล้วแล้วก็ขอฝากไปด้วยเลยพรรคก้าวไกล ไม่มีใครตรวจสอบรัฐบาลได้ดีเท่ากับพรรคก้าวไกลอีกแล้วตอนนี้เพราะว่าเป็นพรรคฝ่ายค้านที่มีคะแนนเสียงมากที่สุดขอให้ดำเนินการ เรื่องคอร์รัปชันเรื่องพวกนี้ให้มัน ชัดเจนโปร่งใส เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนแล้วประชาชนทุกภาคส่วนก็จะช่วยกันขยายข่าวพวกคอร์รัปชันพวกนี้ให้มากขึ้น แล้วประเทศเราจะได้พัฒนามากไปกว่านี้นะครับขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ